ใต้ร่มเงาเหลืองแดงแสงสุรี เป็นถิ่นที่เรามาพัฒนาฝึกฝน
โรงเรียนบ้านตากแดด ตั้งอยู่เลขที่ เก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลตากแดด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ เก้าสิบสาม ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต สอง โรงเรียนบ้านตากแดด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน ผู้บริหารและคณะครู บุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน การบริหารงานของโรงเรียนได้กำหนดโครงสร้างการบริหารงานไว้ สี่ กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ ผู้รับผิดชอบหัวหน้ากลุ่ม นางสาวนันทยาพรควรชม สอง กลุ่มบริหารงานบุคคล ผู้รับผิดชอบหัวหน้ากลุ่ม นางพักนภัสโรจน์พานุกร สาม กลุ่มบริหารงานงบประมาณ ผู้รับผิดชอบหัวหน้ากลุ่ม นายนุกูล วงสุวรรณ และ สี่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ผู้รับผิดชอบหัวหน้ากลุ่ม นายสาคร พันแสน ซึ่งได้รับมอบหมายภารกิจงานในแต่ละระดับบริหารงาน และรายงานต่อหัวหน้ากลุ่มงาน และบริหารโรงเรียนตามลำดับ การดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพของชุมชน กำหนดกรอบดังต่อไปนี้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านตากแดด เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน แห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจแบบพอเพียง มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ผู้เรียนมีคุณภาพ และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้ครูมืออาชีพ พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง พัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะการคิดขั้นสูง เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผ่านโลกจริง ด้วยนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach สาม ส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนทุกคนอย่างหลากหลาย เน้นตามความถนัด ความสนใจ เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข สี่ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่มืออาชีพ และแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ห้า สถานศึกษามีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและวิชาชีพ หก พัฒนาโรงเรียนให้ทันสมัยและมีความปลอดภัย มีสภาพแวดล้อม ถูกหลักสุขาภิบาล เจ็ด สร้างความร่วมมือภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สนับสนุนเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป้าหมาย หนึ่ง ผู้เรียนทุกคนมีคุณธรรม นำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจแบบพอเพียง สอง ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนมีทักษะการคิดขั้นสูง เกิดการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ สาม พัฒนากลุ่มสนใจ ทักษะอาชีพ อย่างน้อย สาม กลุ่มสนใจ ภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ ร้อยละ เก้าสิบ ของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาสู่ครูมืออาชีพ มีความรู้ ความสามารถ เป็นที่ยอมรับและพึงพอใจ ห้า พัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ด้านวิชาการและวิชาชีพ หก พัฒนาอาคารสถานที่ บริบทสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย ถูกหลักสุขาภิบาล ภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด สร้างความร่วมมือภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สนับสนุนเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยุทธศาสตร์ หนึ่ง การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และคุณภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างมืออาชีพ สาม พัฒนาระบบการบริการ จัดให้ทันสมัย โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นเครื่องมือพัฒนา สี่ พัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการและวิชาชีพ ห้า สร้างความร่วมมือภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สนับสนุนเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านตากแดด ได้สร้างเครือข่ายโรงเรียนในเขตพื้นที่ใกล้เคียง ที่สนใจจะมาเรียนร่วมในอนาคต อีก สี่ โรงเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมสร้างแป้น ระยะทางห่างจากโรงเรียนบ้านตากแดด สอง กิโลเมตร จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คน สอง โรงเรียนบ้านดอน ระยะทางห่างจากโรงเรียนบ้านตากแดด ห้า กิโลเมตร จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน สาม โรงเรียนน้ำคำพิทยา ระยะทางห่างจากโรงเรียนบ้านตากแดด สาม กิโลเมตร จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน และ สี่ โรงเรียนบ้านนาส้มมอ ระยะทางห่างจากโรงเรียนบ้านตากแดด ห้า กิโลเมตร จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน ดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านตากแดด สอง การจัดกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือ และเนตรนารี สามัญ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนบ้านตากแดด ซึ่งทำให้เกิดความร่วมมือที่ดี มีความสุข สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อองค์กร และวัฒนธรรมคุณภาพของโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนคุณภาพของชุมชน Master Plan โรงเรียนบ้านตากแดด มุ่งเน้นพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนชั้นนำ มีคุณภาพอย่างยั่งยืน และได้ออกแบบแผนผังอาคารสถานที่ไว้อย่างเหมาะสม ผลงานทางวิชาการที่เกิดขึ้น โรงเรียนบ้านตากแดด ได้รับรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน จากมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชาติ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมขอ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโหวต ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวพิณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวแคน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น อีกทั้งยังได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากการแข่งขันการใช้โปรแกรมการนำเสนอ Presentation ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโปงลาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก นอกจากนี้โรงเรียนบ้านตากแดดยังให้ความสำคัญกับการประกันคุณภาพภายใน ได้ดำเนินงานตามรูปแบบและแนวทางที่ระบบประกันคุณภาพกำหนด ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบที่สาม อยู่ในระดับดีมาก โรงเรียนบ้านตากแดดได้ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเห็นผลอย่างเด่นชัดในด้านคุณภาพนักเรียน คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมไปถึงคุณภาพของโรงเรียน ส่งผลดีต่อคุณภาพการศึกษาโดยรวมในที่สุด
เราลูกบอตอดอ เราขอตั้งปณิธาน รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการ